สบายดีตอนสวยทุกคนเมื่อนี้มาพบกับซองน้องอูรองสารอีกแล้วเนาะเมื่อนี้ตอนสวยน้องอูบัมีอยางกินเนือเมื่อเช้านี้น้องอูไปตลาดแล้วน้องอูไปเห็นหอยะน้องอูซื้อมาเพราะว่าเมื่อวานนี้น้องอูไปเก็บหอยกับน้องตุ๊กแล้วอ่ามันได้น้อยอูน้องอูก็เลยให้น้องตุ๊กหมดเลยอูก็เลยบ่ได้เอาเลยอูก็เลยให้น้องตุ๊กหมดละเมื่อเช้านี้อูไปตลาดอูเห็นหอยอูก็เลยซื้อมาทุกคนบอกเลยเมื่อวานอูถึกหอยคันกินแขนกินขาอูเต็มเลยอูเป็นตุ่มยู่ขานี่ ก็ยู่แขนนี่เต็มเลยดเดียวนี้นะแต่ว่าอูจะนุ่งเสื้อปกไว้แล้วก็อูเมือเาวนนี่อูไปซื้อ,อยากแก้แพ้แก้คันฮะนาะกินแล้วแล้วมันก็เอาไข่บุกคันแล้วเมื่อคืนนี่อู้เกือบตายอูยู่ไได้เลยอูว่าอูไม่อย่างลงไปปุ๊บก็บรทันได้คันไหยพี่ลงไปโดนเติเหรือฮู้ซึคันอู๋คิด่เออมันน่าจะคันใบไม้ที่บอกอูแบบอู๋เคยลงหนองแบบมันจะเชื่อฮะนะวันนี้อู้ไปลงแล้วแบบ าคันแท้คันว่าอู้กลับมาแต่ว่าอู้มันเป็นตุ้มไหลก่ก็ตุกๆคันเป็นตุ้มน้อยเดียวเป็นตุ้มยุติีน้นอยเดียวแล้วก็บโยุขแขนหน่อยนึงแล้วก็บมีอู้มันเป็นทั้งแขนเป็นเป็นทางยุคแขนเบื้องนี้แล้วก็บเบื้องนี้แล้วก็ยุคขาเต็มเลยทุกคนโอ้ดีแต่อู้อนตื่นเศ้ามาแล้วอูว้บวไหวแล้วอู้แล้วไปซื้อ,อยามากินแม่ห้ามอู้แล้วแม่แม่จันห้าอูวเพราะต้องไปรู้เ้ยฝนหากระโตกเดี๋ยวมันคันนะซิอู้เบ่เสื้อแม่อู้คิดว่าอูไปบุดเดียวเป็นเด็กแม่อู้คิด ไปแล้วมันบ่คือตามที่คิดทันตีเสื้อความแม่ดีดีเสื้อทุกคนวันนี้แม่วาอย่างอู้ซิเสื้อแล้ววันนี้นะแม่ว่าบุให้ไปนองอู้ซิบ่ไปนะเมื่อวานนี้แม่วาแม่บุยังให้อู้ไปว่าฝนมันหากตะกยานแบบว่าอืมยานแบบว่ามีหอยคันนี้อย่างนะแปลว่าน้ําเปื่้นมันไหลลงมาหนองนะแม่บอกว่าต้องไปบุญยังให้ไปดิไปสิได้บ่ผนว่าสิอู้เราบุเสื้ออู้โอ้ยยังไงก็ไปไปไปได้อันได้ตื่นเต้าละได้ตั้งใจสิไปแล้วค่ะนาะ แล้วบอยากเสีย่ยงความตั้งใจตัวเองนะเราไปไปแล้ว,วที่นี้หอยคันกัดแขนกัดขามือสาวที่แม่วาว่าเออมุ่หน้าไปอีกเดิมมุ่หน้าไปอีกเดิมอูว่าอู้ไปแล้วแหละอู้ไปแล้วจะกินหอยอูกระซิติงงมเอาวันนี้เออว่ายากินหอยอูกระซิบซื้อเอาอูบูงมแล้ววันนี้นะลาบตายหายขี่แบบเป็นอันนี้หลยไปเถิงว่าเฮาสุบวัน้กินหอยที่เฮาไปงมมาเฮาให้น้องตุกงมือวันนี้เฮาก็จะมากินหอยเทีฮาซื้อมาถ้าอูไปซื้ออูหน้าเจะบวบเจ็บโตหลายไป ห้าพันกีบยี่สิบบาททุกคนได้บอกกหลายห้าพันกิีบตลาดนะไปฮาไปเฮ็ดอ้อหอยวิธีอ่าแม่วิธีสูตรของอูเลยว่าเออเห็ดอ้อหอยสูตรของอูว่าไงสูตรของอูค,คือสูตรของแม่คะเลเพราะว่าแม่บอกเฮ็ดว่าเออเคยเห็นแม่เห็ดในกินเห็ดแบบนี้แบบนี้แล้วอูก็เห็ดอันตามที่แม่บอก มีบางคนมันบอกว่าเอออาจให้น้องอู้อธิบายส่วนผสมแต่เออวันนี้อูซีว้าวเดวันนี้ทุกคนบางที่เอาเฮ็ดคลิปไปแล้วมันกระเพรอน,น,นั้นแลแล้วก็ลืมวอเว้าวนะบันนี้เฮาซีมาว้าหละหลายคี้โม้หลายใส่คลิปให้ทุกคนฟังไปไปเฮ็ดอ้อหอยกันเลย ก่อนเนาะล้างหอยให้ออกมือก่อนแล้ววันเขาก็จะมาเตาะกนมัน จากที่เอาล้างแล้วแล้วเอาก็สซิมาเตาะกลมมันแต่ว่าอันบ้านน้องอูโบมีโบมีมีตัดแบบท่าอันบ้านอู้มีมีตัดมีกันไกขนาดจะตัดแบบแคบแคบแคบสิแต่ว่าบ้านน้องอู้หันโบมีแล้วน้องอูก็เลยจะไซ้เป็นผ้างอมนี้ฟันแทนแล้วแต่ความสะดวก เว่าถ้าไผ่เฮ็ดเอาผ้างอมนี้ฟันนะต้องระวางังเดนหน่อยนึงเพราะว่ามันมักฟันมือเพราะว่ามันเขาจับจังหวะมันบได้เนาะตอนอู้ยังน้อยอู่โตอหอยให้แม่ผ้าฟันมืออู้ตลอดแด่ว่าเดี๋ยวนี้ฮันโบอคอยได้กลิ่นเพราะว่าคนอยู่ในเฮือนอู้โบมีไผ่ามากกินหอยมีแต่อู้เดียวมากิน เป็นหอยที่น้องอูซับก้นมและเนาะก็ใิเป็นแบบนี้แล้ววันนี้เฮาก็ใชมาตำเครื่องไส้ไปนี้ฮะเฮาก็ใชมาตำเครื่องใส่ครกกอนค่าสิ่งหนึ่งที่แบบเฮดเอาหอยละข้าวไปไเลยก็คือข้าวเบือ่อทุกคนข้าวเบือ่อเอาเข้าวเหนียวไปแช่น้ําไว้ที่ใส่หลายใส่น้อยก็แล้วแต่ว่าหอยเฮาน่อยเฮาหลาแล้วเฮาก็ใส่ตามนั้นตามนั้นล้วก็มี หัวจีไคเราจะใส่หัวจีไคลงไปใส่หัวหนึ่งก็ได้เพราะว่าหอยเขามันบหลาไหลได้ประมาณถ้วยนว้อยหนึ่งคืออู้จ้าเฮ็ดนี้คือชมวงีไผ่กินอูหรอกคือที่จะอูกินเู้เดี๋ยวเพราะว่าแม่กับโบคอยมักแม่กินได้อยู่แต่แม่บบคอยมักน้องใสให้บวกกินเลยลใ,สเใส่เกลือ เกลือเอาเกลือใส่ใส่มักเผ็ดนี่ <fin anta> <ots> <guarding Luigi fib ri> แล้วเตะเฮามักเผ็ดมักโบเผ็ดเฮาก็ใส่ตามความมักของเขาเลยคืออูนี่เป็นคนที่แบบว่ามักกินออ้หอยแล้วแบบให้มันเผ็ดเผ็ดไ้ฮะนะจุบแล้วให้ปากวิ่วๆนิดนึงฮะนะให้ปากแดงฮะนะอูคือว่าคากคากวันเี้แซ่บเครื่องปรุงมูมีอย่างยากบ้านอูน่ะกินแบบง่ายๆใส่อย่างง่ายๆแต่ว่าบางคนที่แบบว่ามักเข้มข้นก็จะใส่เครื่อง เรื่องเทศอ,อย่างหลายก็นี่แต่ว่าอู้เป็นคนไม่ว่า,บาโบโบมากเครื่องปรุงหลายแล้วก็เอาที่อ้อมใส่พกอีเลอร์ทุกคนนี้พกอีเลอร์คือบางคนกะที่แบบซอยซอยหันใส่แต่ว่าอู้จะต่ําใส่อู้อจะต่ําใส่อู้รู้สึกจะเพ็ดเกินวะนี่เอาออกกันเงากระต่ำ ทําให้ำกันเลยจะค่อยให้น้ำมันสีเขียวคุ้นๆใส่พักนางเลิศพักเลิศพักนางเลิศเ,เออในหลายแนยวตําไปป้าทุกคนเมื่อวานนี้มันได้น,อนอ้อยเดียวมันบ็ได้หลายอุก,กันเลยว่าเอาให้น้องตุ้งมดก็เลยโบได้เอาโตอันโตอันหอยคันกะกดัดเอาแถวว่าว่าสิเอาให้มันได้หลายๆกกันหอยคันกะกดัดคันแล้วก็เฝ้ามา ใส่ข้าวเบือหลายๆให้ข้าวเบือไปยุ่งในปากหอยยังได้กินนข้าวเบือ <c oughs> แล้วก็จะตำไปให้มันแร็ๆๆตำไปแบบนี้แล้ววันนี้เฮาก็ซีมาเฮ็ดเลยได้วันนี้นะ <c oughs> เพราะว่าเฮาตตำเครื่องแล้วแล้ว ะไรละเอาออกมานีท่าไม่ไนเตาไฟฮ้อนทุกคนมื่อนี่ฮ้อนขนาดคุณแดดฮ้อนขนาดอยู่ลองสารฮ้อนเองเมื่อกี้นี่ฝนตกแดดฝนตกแล้วฝนตกเสาแล้วกับคืนมาฮ้อนฮ้อนเยอะฮ้อนเยอะสิฮ้อนหลายฮ้อนเยอะกันหลังสิว่าฮ้อนมากมากฮ้อนเยอะโอ้เสียเซนลวนะยูปลาลายมีเหลียเฮ็ดเสียเซนเสียอิน แม่ใ็้ได้แม่แม่ซักวาห่หมเมื่อเช้านี้แม่อู้กับน้องอูไปเอาอฟืนยืนอส่วนยางมาแต่ว่าอู้องบได้ไปเอาแม่ให้เฟาห้านก็นเลยยู่เหือ่อนเพราะว่าเป็นตุ่มก็เลยบ่อยากไปแดนีนี่เป็นฟืนฟืนไม้ยางพลาที่แบบยู่ส่วนยางมันตกตกลงมาฮะนะะยู้อฮะมันตกลงมาก็เลยว่าไปบ้านเอามาไว้ดังถ้ามันบบมีฟืนดังแล้วมันยาก การเฮ so ็ดอ้อหอยของน้องอูกะสูตรของน้องอูหรือว่าของแม่น้องอูก็บ่ได้ยากเะทุกคนเนาะให้ง่ายๆเอาไปเฮ็ดกินได้ส่วนประกอบบ่มีหยังมีหัวสิงไข่มีข้าวเบื่อมีมักเพ็ดมีกระเทียมตำตำตๆมีปลาแดกมีแป้งนัวมีหอยมีผักอีเลิศทอหั่นบ่มีหยังยากซอกหาได้ตามอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮาเลยบ่จําเป็นต้องแบบไปซอกอยู่ไกล กินแบบง่ายๆสบายๆยเพราะว่าเราลืงกินแบบนี้ถ้าให้เราไปกินแบบอ้อหอยแบบอื่นเฮาก็บรลึงค่ะนะเพราะว่าเฮาคิดว่าแบบนี้มันแซ่บสำหรับเฮาแล้วเพราะว่าเฮากินมาแต่น้อยค่ะนะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งออหอยกอ่อนว่ามันสิเป็นอะไรท,ทุกคนกำลังฟดหาตอกอ้อแม่อ้อมให้มันน้ำน้อยมันบอกมแม่ว่าต้องอ้อมให้มันน้ำเพื่อมันน้ำในน้อย อ้ยแต่แซ่บอีแม่บูมากกินเน่ยบอกอ๋อหอยนี่อ้าวเฮาไปว่าอยู่ในคลิปว่าอีแม่บูมาเออแม่ว่าว่าแต่ก้อนหั่นแบบเดี๋ยวนี้กัมักอยู่แต่ว่าบูมากเข้าตะกี้เดี๋ยวนี้ว่าแม่ว่าแม่เท่าแล้วกินอย่างกับบแซ่บแม่ว่าสั้นเครื่องแกงกับบูมีอย่างทุกคนเข้าเบื่อง่ายง่ายแบบสูตรแบบบ้านเฮาง่ายง่ายแต่ว่าตอนเอาหลงหั่นอู้จะแบบมามักใส่น้ำมันหน่อยนึงแล้วก็เอาอัน เอาอ่ะกระเทียมกับอันหัวิีไคลลงไปคั่วเพื่อมอาหอมหอมแล้วจังไปเอาหอยลงะนะเห็นดอนนั้นอูรู้สึกว่ามันหอมแล้วก็มันแซบดีะนะก็เลยเฮ็ดแบบนั้นแล้วก็ตำใบอ่ะใบใบพักอีเลือดเข้าไปน้ำให้น้ํามันเขียวขุ่นไหลขึ้นาปเฮาท่าตอนเอาเอาพักใส่เลยแล้วก็ไปกินตักเลย กินบัวเซ่บา้างไหมดคตักมดละจุไว้กบบมีกุกินมีแต่เฮากินโดกับบกินอู้ซื้อสาวผ่านในทุกคนหอยนี่โกยูย่บาทอูม,มเป็นหอยอยันซื้อเรา พี่บ้าสาวันถึงยีบาทด้วยเสียเส้นหาพันถึงยีบาทโอ้ยสมองค่อยไปแล้วกินข้าวสวยเดอวันนี้เดอ้อปูจะกินอออหอยนี่เฮามาตั้งก้องกินกันเลยแ้แล้ว่านี่ทุกคนอออหอย ใค่ก็สิว่าอูคือนุ่งส้งสีบัวน,นี่ตลอดแทบเป็นอย่างคือมากบอกมากทุกคนมันนุ่งสบาย,ยเลยมาก ดีบอกชั้นพี่หม่เสื้อแม่กับเสื้อโต้โ้่คือกันอีกเด็กจะบอกว่าอันน้องอุ้คือต้องโ้่สีบัวตลอดแถมมัดกัน ô น้ำแม่กนนอดแม่จะไปลิ้นนั่งนั่งในเดิมจะนวยแม่ไปตลาดเดิมไงคะ อืมได้ได้ <c oughs> เรื่องกินบูมีปัญหา ออกหไหนล่ะนี่อมกันนะทุกคน oh God. <c oughs> อมหอยกันแล้วหนวมันออกก่อนอันนี้ตองน,น้อยจอนสมัยพ่อตู้พันตายพ่อตู้สอนว่าให้อันจุบจุบก้นมันก่อนแล้วค่อยไปจุบปากมันเพราะว่ามันจะค่อยสิออกพ่อตู้ว่าสิจุบจุบปากมันบันย เอาคคันทะแบบ่าเฮดบูเพ็ดนะโบแซไปตรงฝุนมันจะแบบมีกินขาวมเนาะคมัน hoài kho nhàng Ja, siger back there ผว้วยทุกคนไปกินน้ำ่อนที่สาว่ะฝากทุกคนกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครต์อูเด้อฝากทุกคนแชร์แชร์แชร์แร์อูเด้อให้อูครบคอบครบคอ,บอ,บอบ่อทีเลยครบนึ่งมื่นซับไวไวหอยซื้อ0 0ก็ไม่สาวอยซื้อสาวพันก็ว่าอเอซื้อสาวพันเซื้อฮะหันก็ว่าสาวพัน ราคาเท่กับยี่สิบาทเด้